รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยองยองเหลา ยองยองเหลายองยองเหลาช่วยมาลองชวนชิมช่วยมาลองชวนชิมยองยองเหลายองยองเหลาอ่ะช่วยมาลองชวนชิมช่วยมาลองชวนชิม ยองยองเหลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาละครับขอต้อนรับสู่รายการยองยองเหลานะฮะรายการที่พาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปชิมอาหารนะครับรสชาติขึ้นเหลาแต่ว่าราคายองยองแบบเป็นกันเอง
ใช่แล้ว
โดยเราสองคนนะฮะ
ค่ะ
ผัวผัวชิมเมียชมผัวชมเมียชิมผัดกันไปนะ
<laughs> ฮะ
อะไร
ไม่ใช่ วันนี้พาไปทานที่ไหน
วันนี้จะพามากินผัดไทยโบราณนะฮะเพราะว่าผัดไทยเจ้านี้เนี่ยเขาขายมา
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับเขาบอกว่าคนต่างจังหวัดต้องนั่งรถขับรถกันมาเพื่อที่จะมากินที่นี่
อื ม โอ
คนในก้รุงเทพก็โอ้โหแห่แหนกันมาเปิดนี่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะฮะยันสี่ห้าทุ่ม
ชอบเลยนะ อืม ค่ะ
นี่ไง
เนาะ
แต่ทีนี้เนี่ยผมเชื่อคุณผู้ชมอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนมายังไง
อ๋อ นี่ก็ง่ายๆเลยนะ เกิดว่านั่งรถไฟใต้ดินมาก็ลงที่นี่เลยคลองเตย
คลองเตยลงรถไฟใต้ดินลงคลองเตยนะครับเสร็จแล้วก็มาเนี่ยนะฮะอยู่ตรงข้ามกับการไฟฟ้าคลองเตย
คลองเตยสอง แล้วก็มา นะคะ ไฟฟ้า ไฟฟ้านครหลวงคลองเตยตรงนี้เส้นพระรามสี่ขับรถมาก็เส้นพระรามสี่นี่แหละ
นี่
ผ่านโรงงานยาสูบมา
นี่ โรงงานยาสูบอยู่นี่คุณผู้ชม
ผ่านมาระหว่างมาสูบ
ติดกันเลยร้านอยู่ติดกันเลย
อ่าติดกันเลยแหละเข้าไปจอดรถได้นะคะ
อ่า
ตรงศาลเจ้าพ่อเสือเนาะ
ถูกต้องอ่ะป่ะป่ะนะฮะ
อืมง่ายนิดเดียวเอง
นี่
อ๋อ นี่ร้านอะไรนะชื่อร้าน
ร้านแม่อำ
ร้านแม่อำอ่าสวัสดี
สวัสดีครับแม่อำ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่อำนะ
แม่อำค่ะ
แม่อำนี่มีข้าวเหนียวมะม่วงนะ
โอ้แม่อำ
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเชิญเลย
อ้าวแต่เขาบอกมีผัดไทยนะที่เนี่ย
มีทั้งผัดไทยมีทั้งข้าวเหนียวมะม่วงมีทั้งบัวลอยมะพร้าวอ่อน
โอ้ อ้าว
เหรอฮะ
อ่าร้านแม่อำมานี่จะมีทุกอย่างอยากทานอะไรได้เลย
มีทุกอย่างเลย ขายแพงไหม
ขายไม่แพงค่ะ
นี่ไงสำคัญตรงนี้เห็นไหมบอกแล้วว่าราคาแบบ
ขายไม่แพงค่ะ
ราคานี่ยองยอง
แม่อำจะขายถูกค่ะ
อันนี้ลูกชายแม่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ ลูกชายค่ะสวัสดีครับ
เห็นบอกลูกชายแม่เป็นเชฟมาด้วย
ใช่ครับ
เคยเป็นเชฟเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ที่
ดูสิ
โอ้โรงแรมดุสิตพรินเซสแถวศรีนครินทร์
โรงแรมดุสิตพรินเซสศรีนครินทร์
นะ
ค่ะ
เคยเป็นเชฟนั่นแต่ว่าลาออกมาช่วยคุณแม่
มาช่วยคุณแม่เลย
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแม่เองก็ทำอร่อยอยู่แล้วลูกก็จบเชฟมาเป็นเชฟมา
่
ค่ะ
ค่ะ
เสริมมันเข้าไป
เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าราคานี่ถูกมากเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตชิมหน่อยนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะลูก
เนาะ
อยากกินอันนี้เขาบอกอร่อยมากเลยผัดไทยกุ้งแม่น้ำที่นี่สุดยอด
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ว้าย
แม่จัดตรงนู้นเลยนะ
ค่ะ
มีกุ้งแม่น้ำอย่างนี้เลยเหรอพี่หนุ่ม
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
ใหญ่ๆนะ
เออ
ใช่
โอ้
อ่าโอเคงั้นผมไปรอข้างในนะแม่นะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญ
อ่าโอเคโอ
ค่ะ
นั่งรอสักครู่นะ
เคครับแม่
ค่
ได้ครับได้ครั
คะ
ะ
บ
ช่วงยองยองชิม
เอาละครับตอนนี้นะฮะเรานั่งอยู่กับเจ้าของร้านเรียบร้อยนะฮะแม่อำสวัสดีครับแม่
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
อำครับ
ะโอ้
ะ
แม่อำนี่อายุเท่าไหร่ครับแม่อำ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าแล้วนะฮะแม่อำต้องถามแม่อำแม่อำมาเปิดร้านนี้นานหรือยังฮะ
อ่ามาอยู่ร้านตรงนี้เจ็ดปี แต่อยู่ร้านที่ผ่านมาจากสี่แยกตรงนู้นอ่ะ
ค่ะ
ตรงไหนครับตรงนู้น
อ่าสี่แยกคลองเตยค่ะ
อ๋ออ่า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 โอเคอยู่ไม่
สี่แยกคลองเตย
ตรงตรงนี้เจ็ดปี
คือ
อยู่ตรงนี้เจ็ดปี
คือเดี๋ยวก่อน สรุปแล้วแม่อำเนี่ยทำผัดไทยมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบยี่ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ลูกชายก็อายุสามสิบกว่า
ยี่สิบกว่าปีที่ทำผัดไทยมา
ยี่สิบกว่าปีโ
ค่ะ
อ๋อ
หนานมากเลยนะ
นะฮะทีนี้
<laughs>
เออ
ร้านของแม่อำนี่มีขายอะไรบ้าง
ร้านแม่อำก็จะมีผัดไทยโบราณ อันนี้คือผัดไทยโบราณ
ทำไมมันโบราณยังไงแล้วสมัยใหม่เป็นยังไง
อืม
สมัยใหม่ก็จะมีกุ้งสดปลาหมึกสด
อ๋อนี่คือคือเราเทียบให้
อ๋
อ่า
เห็น
อ
คือที่นี่ก็มีเหมือนกัน
อ่าอันนี้ มีค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้คั่วไก่
คั่วไก่
โบราณ
อ๋อโอเคแต่ที่แบบเป็นไฮไลท์ของที่นี่
เด็ดเด็ดอ่ะ
ก็คือนี่ฮะ
ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ
ผัดไทยกุ้งแม่น้ำอันนี้คือเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่เอง
ใช่ค่ะ
ผมไม่เคยเห็นนะผัดไทยใส่กุ้งแม่น้ำอย่างเงี้ย
ก็
ใช่ไม่เคยเห็น
อ่าอันนี้คิดขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้
โอ้โห
อ๋อโอเค
โอ้โ
อ้าวอย่าง
ค่ะ
ห
อย่างอย่างเงี้ยอย่างธรรมดาถ้าเกิดมาทานกันราคาแบบยองยองเหลาเนี่ยราคาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ สี่สิบบาทค่ะ
นี่สี่สิบบาทให้จานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะโอ้โห
ใช่ค่ะ
โอ้จริงเหรอฮะ
เนอะอ่า
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยพิเศษไฮไลท์เนี่ย
อันเนี้ยสิ
สองร้อยบาท ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำนะคุณ
ก็ถือว่าโอเคนะกุ้งแม่น้ำเนี่ยธรรมดา
ใช่
ค่ะ
เนี่ยไปกินแบบขึ้นเหลานี่ตวงสี่ห้าร้อยนะ
ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทคนที่เรา
สี่ร้อยกว่าบาท
ใช่แต่แม่อำก็จะขายแค่สองร้อย
กิน
เพราะลูกค้าทุกระดับก็ทานได้
คือกุ้งเผาเนี่ยถ้าเกิดแยกเป็นกุ้งเผาไม่มีผัดไทยนะคุณผู้ชมนะเป็นกุ้งเผานี่นะฮะเวลาขึ้นเหลาปุ๊บเนี่ยตัวประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
ค่ะ ใช่
แต่อันเนี้ยมีทั้งกุ้งเผานะครับแล้วก็มี
ใช่ ใช่
ผัดไทย
เป็นผัดไทยให้ด้วย
ใช่
อ่า
แต่ทีเนี้ยที่อยากจะรู้ทำไมแม่ต้องเอากุ้งเนี่ยไปเผาทำไมถึงแบบไม่เอากุ้งแม่น้ำผัดรวมไปกับผัดไทยเลย
ก็ถ้าเราไปเผาเนี่ยกลิ่นหอมของกลิ่นหอมของที่เราไปเผาเนี่ยจะออกมา แล้วจะทำเพิ่มรสชาติให้ผัดไทยจะหอมอร่อย แล้วของเราก็ใช้เตาถ่านด้วย
อ่า
เออที่นี่แหละ
อ่า
ที่เนี่ยสำคัญคุณเมย์
เด็ด ตรงนี้ตรงเตาถ่านใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะถ้าผัดผัดไทยสูตรโบราณแท้ๆจะใช้เตาถ่าน
เออ
อ๋อ
ใช่ ไม่ใช้เตาแก๊ส รสชาติของเราก็ไม่ต้องปรุง คือว่าบีบมะนาวก็ทานได้เลย
อืม ใช่ไม่ต้อง
อ่าฮะ
ของเราจะใช้น้ำมะขาม
ปรุง
น้ำมะขามในการทำเหรอ
ใช่ใช่ จะผัดเส้นด้วยน้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ เกลือแค่นี้เอง
อ๋อ
ผัดเส้นด้วยน้ำมะขามมะนาวปี๊บเพราะปกติส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้น้ำส้มสายชูใช่ไหม่คะอ่า
อ่ะ ใช ใช่ ของเราจะใช้น้ำมะขาม แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เกลือแค่นี้เอง
อ๋อ
ถ้าคนไหนทานมังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยก็ทานของเราได้
ครับ ทานได้เลยแต่ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ผมแอบเห็น นี่ใบอะไรฮะเนี่ย
ใบบัวบกค่ะ
ทำไมมันผมไม่เคยเห็นในชีวิตนี้ว่าผัดผัดไทยใส่ใบบัวบก
เพราะว่าผัดไทยโบราณเนี่ยจะมีคู่กันกับบัวบกกับหัวปี
อืม
เมย์กินหน่อยสิเพราะว่าเมย์ช้ำบ่อยๆเมย์ต้องกินนิดนึง จริงๆใบบัวบกนี่ช่วยช้ำแก้ช้ำในนะ
<laughs>
จริงๆลองดู
แล้วจะ
กินไหม
เออ
ทานแก้เลี่ยนด้วยค่ะ
เอามา เหรอ
จะช่วยให้แบบทานแล้วจะออกมันๆอร่อย
อ๋อ
อืม หายช้ำเลย
เห็นไหมล่ะเอ
<laughs>
อเออเออเออเดี๋ยวผมลองชิมนิดนึง
อืมดีนะดีนะ
นะฮะก็เป็นใบบัวบกเออแปลกนะคือนี่โบราณจริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
คือคนสมัยก่อนก็ใช้ใบบัวบกอ่าเป็นเหมือนกับผักเคียงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ จะมีข้างเคียงก็จะมีหัวปีกับบัวบกนี่จะเป็นเด่นในจานผัดไทย
เป็นเด่นอยู่แล้วในผัดไทย
อื
นี่ไม่ต้องอะไรหรอกนะคะ
ม
แค่ถั่วงอกรายละเอียดของถั่วงอกเนี่ย
ใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วก็แบบดูไม่เหี่ยวไม่ดำปกติบางร้านเนี่ยไม่ได้ว่างั้นงี้นะคุณ สี่สิบบาทเนี่ยมาถั่วงอกเน่าๆนึกออกไหมคะเออ
เออ
ใช่ ของเรานี่จะสวยสด
ต้องไปแบบต้องแบบ ราคา up up ถึงจะให้สดๆแต่นี่แบบราคาสี่สิบแต่ถั่วงอกสวยงามอลังมาก
ของเราจะสวยสดจะจะ
อ่า
ใส่ตู้เย็นไว้เลย ผักเราจะจัดใส่ตู้เย็นไว้เลยเวลาลูกค้าสั่งเราก็ยกเสิร์ฟพร้อมเย็นๆเลย
อืม ผมขออนุญาตชิมหน่อยนะแม่นะ
ได้เลยค่ะตามสบาย
อืม เอ้ย เป็นไงล่ะ มันใช่ใช่ไหมล่ะ
ลองเชือกเลย
ลองเจียลองเจีย
เลือก อร่อยมากแม่
อร่อยเนาะ
ค่ะ
แล้วอย่า
เฮ้ยอร่อยจริง
เออ
ของหวานแม่บอกมีอะไรเมื่อกี้
มีบัวลอยมะพร้าวอ่อน
อ่ะอ่ะอู้คุณกันชัยนี่ไม่ยอมเลยนะอ่ะได้ได้ได้
บัวลอยอยู่ไหนคะ
นี่
อันนี้บัวลอยไข่หวาน
บัวลอยไข่หวาน
ค่ะ อันนี้บัวลอยไข่เค็มเดี๋ยว
เอ้ยนี่แปลกนะไม่เคยเห็นบัวลอยไข่เค็ม
สมัยก่อนแม่อามก็จะทำบัวลอยมะพร้าวอ่อนกับไข่หวาน
อ่า
แล้วลูกชายเขา มาอยู่ด้วย เขาก็เลยบอกแม่ทำบัวลอยไข่เค็มขึ้นมาดีไหม
พี่หนุ่มชอบมากไข่เค็ม
ก็เลยทำขึ้นมาก็ขายดีโอเค
พี่หนุ่มชิมเลย
โอ้โห
ลูกค้าก็ติดใจ
ผมลองชิมดูแล้วกันเนี่ยไข่เค็มกับไข่เค็มกับบัวลอยธรรมดาเขามีช้อนให้นะแต่ผมขออนุญาตใช้ช้อนนี้แล้วกัน
บัวลอย ค่ะ
เป็นไงล่ะ
ลองทานเม็ดบัวลอยสักเม็ดหนึ่งสิคะ
เป็นไง
คือคุณผู้ชม
นี่คุณทำฉันฉันต้องชิม
เฮ้ยอร่อยมาก
<laughs>
อร่อยจริงๆคือมีมะพร้าวด้วยอ่ะ
ใช่ มะพร้าวน้ำหอม เราจะใช้มะพร้าวน้ำหอม
อืม
ที่แม่
เฮ้ยอร่อยจริงอ่ะ
อันนี้เด็ดจริง
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากอ่ะอันนี้ทำเองหมดเลยอุ้ยอร่อยมาก
<laughs> ใช่ทำเองทุกอย่างค่ะ ขนมที่ร้านจะทำเอง
มันมัน มันมันมัน
เฮ้ยนี่นี่เรื่องนี่ผมไม่ได้เวอร์จริงๆนะ
ใช่ มันมัน มันนุ่มมันหอมมันเข้มข้นมันละมุนมัน
ใช่
มันทุกอย่างอ่ะ
อ่านี่ให้คุณผู้ชมดู
อ่ะ
คือคือเอ่อบัวลอยของเขาเนี่ยนะฮะสีม่วงเนี่ย
ค่ะ ดอกอัญชันค่ะ
นี่สีม่วงเนี่ยนะฮะจะเป็นดอกอัญชันเห็นไหมครับ
ค่ะสีส้มก็จะแครอท
แครอท
ค่ะ แล้วก็สีสีเหลืองฟักทองแล้วสีเขียวใบเตย
สีเหลือง ฟักทอง ก็คือเอามาเอามาปั้นเลย
เอามานวดกับแป้ง
โอ้โห
อร่อยมากอ่ะ
ต้องนวดเองทุกวัน ต้องทำ
พี่
เฮ้ย
เอง
หนุ่มเอากลับบ้านนะอร่อย
เอา
เอาได้เลยค่ะ
สั่งกลับบ้านแต่ต้องคิดตังค์นะ
กี่ถุงกี่ถุง
เนี่ย
ไม่ต้องให้ฟรี
ดีคะ
เอากี่ถุงไม่เอากี่ถุง
ชามเท่าชามเท่าไหร่ชามเท่าไหร่
ขายที่ร้านที่สามสิบค่ะใส่ค่ะ
นี่สามสิบบาทเหรอ
ค่ะใส่ไข่
อุ้ยใส่คุณค่าแบบ
แม่ มันไม่ขาดทุนเหรอ
ก็ขายอยู่ได้แล้วกัน <chuckles> กำไรไม่มากค่ะ
อร่อยมาก
ลูกค้ามาทานที่ร้านจะบอกโอ้แม่อำอร่อยมากเลยดีใจ
ไม่อย่าเพิ่งพูดผมพูดก่อน
<chuckles>
คืออย่างนี้ อธิบายให้ฟัง รสชาติเนี่ยนะผู้ชมคือด้วยตัวบัวลอยเองเนี่ยจะมันจะรู้สึกมันๆนะฮะแล้ว
ใช่
อืม
ก็พวกกะทิต่างๆนานาเนี่ยจะรู้สึกถึงความหวาน
ค่ะ
ไม่มากนะผู้ชมแต่มันจะตัดด้วยตัวไข่เค็มซึ่งออกแนวเค็มๆนิดๆแล้วมันๆ
อร่อยจริง อร่อยมาก
พอกินเข้าไปนี่โอ้โห
อืม
ฟินฟิน ไม่รู้จักคำว่าฟินไหม
ค่ะ อร่อยมากค่ะ <laughs>
ฟินแบบเออ สุดยอดอะไรอย่างเงี้ย
เวอร์จริงเลยท่าเยอะ
เออ จริง
แต่อร่อยจริงอร่อยจริงอะอร่อยจริงเดี๋ยวเราทานกันต่อแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรามารู้วิธีในการผัดไทยกันดีกว่านะนะคะ
อ่าเดี๋ยวแม่สอนหน่อยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้
นะคะ
อ่าโอเคโอเค
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวกลับมา
ค่ะ
ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา
อ๋อนี่
โอเคนะฮะกลับมาสู่ยองยองเหลานะครับช่วงนี้เดี๋ยวจะให้ทางแม่อำเนี่ยนะฮะได้ลองสาธิตให้เราดูเวลาที่ทำผัดไทย
มา
นะฮะทำยังไงใช่ไหมฮะแม่นี่แม่ทำผัดไทยนะ
ใช่ทำผัดไทยค่ะเริ่มเริ่ม
นี่เริ่มยังคะเนี่ย
เริ่มแล้ว
ผัดแล้วค่ะ
อ๋อเนี่ยใส่
เริ่มแล้ว
ค่ะ
อะไรไปก่อนคะเนี่ย
ทำไมต้องใส่หอมก่อนนะฮะแม่หอมแดงก่อนเหรอ
อ่าผัดไทยโบราณเราจะต้องใส่หอมแดงลงไปเจียวให้หอม
อ๋
เอาเจียวให้หอมก่อน
ใช่
อ
น้ำมันน้ำมันอะไรฮะแม่
ใช่ น้ำมันพืชค่ะเพราะว่าเราใช้น้ำมันหมูไม่ได้นะคะ
น้ำมันพืช อ๋อโอเคแม่เดี๋ยวสิ่งที่แปลกใจ แม่ขายก็ดีดีนะคนมากินเยอะนะแต่ทำไมแม่ไม่มีตังค์ไปซื้อไอ้เตาไอ้เตาหลิวมาใช้
ค่ะ อ๋อเตาหลิวอันนี้แม่ผัดมาตั้งแต่เริ่มขายมาครั้งแรกเลยจนลูกโตเรียนจบมหาลัยก็อันนี้
นี่ มันมีเป็นความรู้สึกไงอ
อันนี้ค่ะ
อ๋อ
่า
ไม่แล้วทำไมมันสั้นอย่างนี้อะแม่
ใช้ไปใช้ไปนะคะนี่ไง
นี่มันอ๋อมันปูดตามตามที่เราทำไป
มันจะ ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเหรอ
โอ้ถือเคล็ดถือเคล็ด
ใช่ใช่
ไม่ร้อนเหรอแม่
ไม่ร้อนค่ะลองจับสิคะไม่ร้อนหนูหนูลองจับจะลูก
จับกระทะเหรอ
จับจับ
ไป
อ๋อ
ตะหลิวค่ะ
จับตะหลิว
เออไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนหนูต้องจับลึกๆก็ได้ไม่ร้อน
เหรอ เออไม่ร้อนไม่ร้อนใช่เออจริงอ่ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้สูตรเคล็ดลับของเราก็คือเนี่ยน้ำผัดไทยเราจะ
อันนี้อะไรแม่ เอาเคล็ดลับเคล็ดลับ
อ่าเคล็ดลับของเราคืออันนี้
อ๋อเป็นเคล็ดลับ
ที่ที่บอกไงว่า
ค่ะ นี่
เออเป็นน้ำเอ่ออะไรนะคะ
น้ำผัดไทยจะอร่อยตรงตรงนี้
น้ำอะไรนะแม่
น้ำซุปคือใส่หัวกะทิหน่อย
น้ำซุปไง
น้ำซุปพิเศษ
<laughs> อันนี้น้ำมะขามเปียกนี่ที่แม่
เลยน้ำมะขามเปียก
อ่านี่น้ำมะขามเปียกที่บอก
บอกอันนี้
นี่แม่ทำกี่ห่อเนี่ย
นี่น้ำมะ อันนี้แม่จะผัดขึ้นมาประมาณสิบห่อ
สิบห่อแม่ผัดเยอะแยะทั้งนั้นทำไมเนี่ย
ค่ะแต่ แต่แม่จะผัดเส้นไว้ไงคะแต่แต่ผัดให้ลูกค้าก็คือผัดทีละห่อละห่อ
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจละ
อันนี้คือผัดไทยโบราณนะคะ
อ่า
อันนี้เราจะห่อไข่นะคะ
อันเนี้ยอันเนี้ยสำคัญเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ามีมีฮา
อันนี้เราจะห่อ อันนี้เราห่อไข่นะคะ
นี่
อุ้ยโอ้ต้องอย่างนี้เลย
อันนี้เลยค่ะ
ต้องอ๋อต้องบิดให้มันเป็นเกาะเป็นอย่างนี้
ไฟตั้งแรง
แล้วเส้นใส่เข้าไป โอ้
เราห่อไข่
พริก
เย
อันนี้เราต้องลูกค้าจะเยอะมากน้อยแค่ไหนเราก็จะผัดอย่างนี้
้
อันนี้หนูจะผัดเองบ้างไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าแม่ท้านะแม่เขาท้าผมนะหนูจะผัดเองบ้างไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าอะ
อ่าหนู
เอางี้แม่แม่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยนะฮะเป็นช่วงเอ่อเหล่า
อ่า
battle ผมเนี่ยจะทดลองทำเหมือนแม่
อ่า
ถ้าผมทำได้สวยงาม
ค่ะ แม่ให้หนูทานฟรีเลย
เอางั้นเลยนะ
โอ้ฟรี
จริงเลย
และถ้าเกิดผมถ้าเกิดผมทำไม่ได้ไม่สวยงามผมจ่ายให้แม่
หมดเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องจ่ายแม่รักหนู
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
โอ้ยอย่าต้องจ่ายเป็นกติกา
เอางี้เอาโต๊ะนี้เลยไหมเอาโต๊ะนี้เป็นเดิมพันไหม
<laughs> อ่าได้ได้ได้
ขอโทษนะครับเดี๋ยวจะมีการแข่งขันกันระหว่างผมกับทางแม่อำนะฮะเขาท้าผมว่าให้ผมเนี่ยนะฮะทอดผัดไทยโดยการล่อนไข่ นะฮะ
ร่อนไข่เอ
ล่อนไข่แล้วก็ทำให้สวยงาม
อ ห่อไข่ห่อไข่ให้สวยงาม
ถ้าผมทำได้ผมชนะปุ๊บเนี่ยนะฮะแม่แม่อำเนี่ยเขาจะเขาจะเลี้ยงโต๊ะนี้เขาจะไม่เก็บตังค์
โอ้
แต่ถ้าเกิดผมแพ้โต๊ะนี้ผมเลี้ยงเลย คือตอนนี้กินฟรีละ ตอนนี้กินฟรีละตอนนี้กินฟรีละคิดว่าใครจะชนะ
โอ้
อ่า ให้แม่อำเลี้ยงให้นะให้แม่อำได้เก็บตังค์นะ
อ่า อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะโอ้โหเราได้ทานแบบผัดไทยคั่วไก่ทั้งบัวลอย
โอเค
ทุกอย่างอร่อยหมดเลย
ข้าวเหนียวมะม่วง
เนาะสุดยอด
อร่อยไหม
อร่อยขนาดนี้นะแบบรสชาติขึ้นเหลาแต่ราคายองยองเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้รายการยองยองเหลาของเรานะคะก็มอบประกาศนียบัตรนะคะให้กับแม่อำร้านผัดไทยแม่อำด้วยแล้วกัน
อร่อยมาก ฮะ อืม
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค
ครับแม่ครับ
ค่ะ
่ะ
ช่วงเหลาแบทเทิล
ที่บอกนะว่าเราจะท้ากันนะระหว่างป้ามาป้าอำกับพี่หนุ่มกรรชัยนะใน
ป้าอำ
ค่ะ
การเขาเรียกว่าไงอะเอาไข่มาห่อ ผัดไทยเนี่ย
ผัดไทยค่ะ
เออถ้าเกิดผมทำได้สวยงามถูกต้องทุก
นะ
ค่ะ
อย่างปุ๊บ
ค่ะ
นะฮะแม่อำ
ค่ะ
จ่ายตังค์เลย
จะจะเลี้ยงโต๊ะนี้เลย
เลี้ยงโต๊ะนี้เลย
โต๊ะโต๊ะนี้เลย
ค่ะ
แปดหมื่นกว่า
ได้เลยค่ะ
โอ
นี่ไง
้
<laughs>
แต่ถ้าผมชนะ
อ่า
เอ้ยถ้าผมแพ้
ค่ะ
ผมจ่ายให้
ได้เลยค่ะ
จ่ายเองเลย
สี่สิบ
อ่ะ
<laughs> ได้เลยค่ะอ่า
โอเคเอาตามนั้นนะฮะอันนี้
อ่า ได้ค่ะ
ให้ให้แม่ทำ
คือคือทำเลยเหรอ
อ่าได้ให้หนูผัดเลย
ให้แม่ทำก่อนไหม
ผมต้องการจะทำเองทั้งหมด
เออ
ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา
อันนี้คือคือทำเลยเหรอ
ให้ให้แม่ทำ
อ่าเดี๋ยวให้หนูผัดเลย
ให้แม่ทำก่อนไหม
ผมต้องการจะทำเองทั้งหมด
เออให้แม่ทำเลย
อ้าวเลยอ้าวอ้าวหนูยกมา
แม่แม่เอานี่ออกก่อนเลย
แม่ทำก่อน
อ่า
เออเอาแม่หรือแม่จะทำโชว์อีกทีแม่ทำโชว์อีกทีไหม
อ่าได้เลย อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอากระมังนั้นมา
อ่า
เอามาอ่าอ่าอ่าตักน้ำมันใส่เลยลูก
โอเค เอา แม่ไม่มีที่มันยาวๆกว่านี้เดี๋ยวมันร้อนนะเนี่ย
ไม่ร้อนอันยาวไม่ไม่ถนัดไม่ร้อนไม่ร้อนแม่
เหรอฮะอ้าวโอเคพร้อมแล้ว เริ่มนะ
เริ่มเลย
อ่า
นี่ตอนนี้โอ้โหน้ำมันใส่เหยาะแบบว่า
อ้าวลองมัน
นี
นี่นี่
่ โอ้
เห็นไหมล่ะอ่า
ใส่
ลีลา
มา
เลยลูกใส่
ลีลาถั่วงอก
งอก
ใส่เส้น
กระทะหนักมาก
ใส่น้ำมันนิดนึงลูก
ชิมทำ
เอาละ
ใส่น้ำมันใส่น้ำมันลูกแค่นั้นพอ
สุกแล้วนะแม่
อ่า
ค่ะอ่าเอากระตะหลิววางลงไป
อ่ามาดู
ไข่ อ่ายกกระทะร่อนขึ้นมา
เก่งจังเลยอ่ะอ๋อพี่หนุ่มทอดไข่สวยนะ
อ่า
อ่าทอดไข่สวยอยู่
โอ้ยสงสัยแม่ต้องจ่ายแล้วล่ะแบบเนี้ย
แม่ต้องจ่ายแล้วแม่ งานนี้แม่ยุ่งแล้วผมบอกเลย
แม่ต้องจ่ายแล้วล่ะ
เชื่อไหมตั้งแต่ทำรายการมาเนี่ยผมไม่เคยชนะใครเลยเนี่ย จะมีก็วันนี้แหละแม่
วันนี้ วันนี้แม่ต้องแพ้ละอ่าน้ำมันโรยหน่อยลูก
อ่า อ่า
หนูวางกระหนูวางกระทะสิคะโอ้โห
อุ้ย
เก่งจังเลย
แม่ แม่ มาการหน่อยครับพี่ครับ ตายแล้วสงสารแม่จังเลยอ่ะ
โอ้โห
สงสารแม่จังเลยอ่ะ
โอ้ยเก่งจังเลย
เดี๋ยวก่อนนะกระทะมันหนักแล้ว โอเค เรียบร้อย
อันนี้ของใคร
ของผมมาดิ
โอ้โหสุดยอดสวยมาก
สวยด้วย
โอ้โหสุดยอดเยี่ยมมาก
เป็นไง
โอ้โห
อ่า
แล้วอย่างนี้ อย่างนี้จะตัดสินยังไงเนี่ย
แม่ครับ
แม่แม่แพ้
แม่แพ้ไม่ยอมแพ้เลยนะ
แม่ยอมแพ้
โอเคงั้นวันนี้โต๊ะนี้นะฮะ
แม่เลี้ยง
แม่อำเลี้ยงเลย
เย้
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้านะฮะเรามาดูหอให้ด้วยกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะเขามีร้านไหนเสนอกันมาบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวจะไปดูเคล็ดลับด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของผัดไทยเนี่ย
ค่ะ ได้ ค่ะ
เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยไหน
ได
อ่าโอเคเดี๋ยวกลับมานะครับกับยองยองเหลาครับ
้ พักสักครู่ ค่ะ
ช่วงห่อให้ด้วย
กลับมาแล้วนะคะ ยองยองเหลาของเรานะคะ
อ่ะยองยองเหลา
ช่วงสุดท้ายแล้วกับช่วงห่อให้ด้วย
ง่ายมากเลยนะครับสำหรับกติกานะฮะขอให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมสนุกกันในรายการของเราเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน
ค่ะ
อินสตาแกรม ของเรานะครับยองยองเหลา
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับคุณก็ไปทานอาหารร้านที่คุณชื่นชอบเมนูที่คุณชื่นชอบนะฮะอย่างเช่นว่าคุณมาร้านผัดไทยแบบนี้
อืม ค่ะ
นะฮะคุณก็ถ่ายผัดไทยเลย
อื
แล้วก็แฮชแท็กมาหาเรา
ม ค่ะ
นะครับมาที่ยองยองเหลานะครับทางทีมงานเราจะเข้าไปดู
อืม
หลังจากนั้นนี่นะฮะก็จะลองไปชิมดูนะฮะในร้านนั้นๆถ้าเกิดว่าร้านคุณได้ถูกรับเลือกให้ออกอากาศคุณได้ทานร้านนั้นฟรีๆเลย
ค่ะ เอาไปเลย gift voucher ให้ไปเล
อ่าให้ไปเลยให้ไปเลยนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยนะฮะนอกจากนอกจากจะมีบัวลอยแล้วนะฮะมีผัดไทยมีคั่วไก่แล้ว
ยนะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือที่อยากจะแนะนำก็คือจะมีเนี่ยนะฮะเป็นข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวเอ่อมะม่วงนะฮะแล้วแต่หน้าโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยที่สำคัญที่สุดนะฮะน้ำนี่คุณผู้ชม
ค่ะ
น้ำที่ผมกินอยู่นี่
น้ำ น้ำ
ไม่ใช่น้ำธรรมดานะ
เป็นน้ำอะไร เป็นน้ำอะไรพูดมา
เป็นกลิ่นใบเตย
อืม เป็นน้ำเปล่าแต่ใส่กลิ่น
คือทุกแก้วเป็นน้ำเปล่าที่เขามีกลิ่นใบเตยลงไปหอมมาก
มันชื่นใจเนาะสดชื่นร้อนๆแบบนี้เออ
ชื่นใจมากหลายคนบอก หลายคนเอ๊ะน้ำเปล่าหรือเปล่าไม่ใช่นะกลิ่นโอ้โหสุดยอดอืม
เอ อ เนาะ พูดถึงวันนี้เรามาก๋วยเตี๋ยวผัดไทย เรามาบอกถึงประวัติไหมว่าผัดไทยนี่มันมาที่มาที่ไปยังไง
อ่ะโอเคนะฮะคุณพอจะจำได้ไหมหรือให้ผมบอก
ค่ะ คุณดีกว่า คุณเก่งรอบรู้พวกนี้นี่
คุณจำไม่ได้
ฉันจำได้ ผัดไทยเริ่มต้นมาตั้งแต่รุ่นจอมพลป
ในสมัยจอมพลป
ในสมัยจอมพลป
อ่าทำไมทำไมก็ถึงได้มีผัดไทย
ตอนนั้นเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย คนคนไทยก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเป็นน้ำ จะไม่มีแห้งเลย ใช่ไหม
ไม่คืออย่างนี้
ที่ไหนไว้พูดเองล่ะ
ในสมัยนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมครับก็คือว่าเเขาได้มีการอนุรักษ์นิยมเพราะว่าตอนนั้นในช่วงนั้นเนี่ยมีคนทานก๋วยเตี๋ยวเยอะซึ่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาจะบอกว่ามาจากคนจีนมาจากประเทศนู้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เอ อ อ่า คนจีน เราอยากมีของเราบ้างใช่ไหม
ทีนี้เนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าทางการเนี่ยเขาแบบน่าจะมีอะไรที่เป็นของคนไทยบ้าง
อืม
ก็เลยได้มีการประยุกต์นะฮะนำเอาเส้นจันทร์นะฮะซึ่งเหมือนเส้นเล็กนี่แหละนะครับเอามาทอด
ค่ะ ไทยอืม
นะฮะเอามาผัดนะครับแล้วก็เหมือนกับใส่เครื่องลงไปเป็นกุ้งแห้งนะฮะเป็นเอ่อเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะถั่วงอกเป็นนู่นนี่นั่นนะฮะ
ใส่กุ้งแห้ง อืม ค่ะ
ทำเป็นผัดไทยขึ้นมา
ค่ะ
อ่านะฮะก็เรียกผัดไทยจนทุกวันนี้แหละ
ทุกวันนี้เลย
เออจริงๆแล้วก็เหมือนกับเกิดขึ้นมาไม่นานเองนะ
ก็เราเราเรา แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของของเราเลยแหละ ของประเทศไทยเราเลย
ถูกต้อง
ก็คือผัดไทย
อันนี้เรียกว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันละกันนะครับอ่าวันนี้นะฮะเวลาของเราหมดแล้วนะครับพบกับรายการยองยองเหลานะครับรายการผัวชิมเมียชมนะฮะได้ใหม่นะครับหรือว่าจะบอกว่าเป็นรายการที่อาหารเนี่ยรสชาติขึ้นเหลาแต่ราคายองยองเป็นกันเองนะครับได้ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์นะครับเวลา
เล็กๆน้อยๆค่ะ หมดเวลาแล้วเนาะ ได้แล้ว ยองยอง
สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะทางช่องสาม Family แห่งนี้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ